เดี๋ยววันนี้วันที่1 กุมภาพันธ์ 2565เดี๋ยวจะให้แมวสุขใจนะคะ หยิบหวยให้สุขใจ หยิบหวยให้แม่หน่อยนะ ว่าเลขอะไรมันจะออกนะ วันที่1 กุมภาพันธ์ 2565ตรงกับวันตรุษจีนด้วยอ่ะสุขใจลูกอ่ะ หยิบให้แม่หน่อยที่เลขไหนมันจะออกเนี่ย อ่ะสุขใจ ใจ เขี่ยให้แม่หน่อย ใจสนใจแม่ไหมเนี่ย เขี่ยดิเอาเลขไหนดิเลขไหนดิเขี่ย เขี่ยเลย เลขไหนเขี่ยให้แม่2 อัน เอา2 เลขพอ เร็ว เขี่ยให้แม่หน่อยสิ สุขใจเอาโชคลาภให้แม่หน่อย แม่ถูกรางวัลที่1แม่จะได้มาอยู่กับสุขใจ ไม่หนีสุขใจไปอีกแล้ว ไปดิเนี่ยเขี่ยให้แม่หน่อยเนี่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 ยเร็วเร็ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยเลขอะไรเนาะ เขี่ยหน่อยเร็ว เอา2 เลข เร็วเร็ว แมวไม่ยอมให้หวยแล้ว แมวไม่ชอบหวยเหรอ สุขใจไม่ชอบหวยเหรอลูก ไม่ชอบแม่ก็จะไปแล้วนะ อ้าว 1 2ไหนเขี่ยมา3 2 เลขนี่เหรอ นี่เหรอ เอาเลขอะไรเนี่ยเดี๋ยวดูสิ เลข2อ่ะ เลข2ให้สุขใจให้เลข2เหรออันนี้เลขอะไร อ้าว ไปไหนนี่เหรอ ฮะเลข3เหรอ2กับ3เหรอ ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเลข23นี่แม่ได้อีเสียงเซียมซีวัดผู้น้อยเลยนะเนี่ย อันนี้ใช่ไหมที่มันโลกเหมือนกัน ฮะ23เหรอ?